แอนทองประสม admit โรงพยาบาล ชาวเน็ตสงสัยเกิดอะไรขึ้น ทำเอาหลายคนเห็นแล้วอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อล่าสุดเอทินพันธ์ได้เผยภาพและคลิปของแฟนสาว แอนทองประสมขณะนอนบนเตียงผู้ป่วยที่โรงพยาบาล พร้อมแคปชั่น ชีวิตต้องมีสีสันผ่าตัดครั้งแรกครับ งานนี้ก็มีแฟนๆ และเพื่อนๆดาราคนดังในวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้แอนทองประสมกันเป็นจำนวนมาก อวยพรให้หายไวๆ อาทินายณภัทร แอฟทักษอร เกรทวรินทร์ ดีเจพุทธ เป้ยปานวาด เอพรทิพย์ ธัญญาธัญญาเรศ และยังมีคนที่เข้ามาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น และอวยพรขอให้การผ่าตัดเป็นไปอย่างราบรื่นด้วย ต้องบอกว่าการ admit ของแอนทองประสม มีความหวานซ่อนอยู่ในโมเมนต์นั้น เพราะหวานใจคอยดูแลอยู่ไม่ห่างเลยทีเดียวพร้อมๆ แฟนคลับหลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาอวยพรพร้อมกับส่งกำลังใจให้พี่แอนคนเก่งแข็งแรงไวๆอย่างล้นหลามเลยทีเดียว โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของแอนทองประสม ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง เป็นภาพของเจ้าตัวในลุคสวยฉ่ำ อวดโฉมเครื่องประดับแบรนด์ดังซึ่งแฟนๆ ต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมาก